สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมอีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวฟิลิปปินส์และชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ในศึก AFF Suzuki Cup สองพันยี่สิบ เฮดโค้ชทีมชาติไทย อเล็กซานเดร โพกิง ได้กล่าวชื่นชมธีรศิลป์แดงดาว่า ผมไม่รู้ว่าผมจะได้มาที่นี่และยกย่องเขาได้บ่อยแค่ไหน เขาคือกองหน้าที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเป็นโค้ชมาเลย และเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลย และเขาก็ได้พิสูจน์ให้เห็นอีกครั้ง เขาสร้างสรรค์โอกาสและสร้างสรรค์ผลงานระดับโลกอีกครั้งในคืนนี้ และผมหวังว่าเขาจะสามารถยิงเพิ่มได้อีก ห้า หก หรือ เจ็ด ประตู เพื่อให้พวกเราได้ไปถึงรอบชิงชนะเลิศและเป็นแชมป์ ผมอยากจะชื่นชม สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง และนักเตะสำรองที่ได้ลงสนาม เพราะว่านี่คือสามแต้มที่สำคัญอย่างมากสำหรับพวกเรา ซึ่งทำให้ตอนนี้ พวกเราไปถึงเป้าหมายเล็กๆของพวกเราได้แล้ว นั่นก็คือการผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ และมันก็ทำให้พวกเรามีเวลาฝึกซ้อมร่วมกันมากยิ่งขึ้น ด้านเฮดโค้ชทีมชาติฟิลิปปินส์ สจวต ฮอลล์ กล่าวว่า พวกเราทำผลงานได้อย่างเหมาะสมแล้ว ต้องยกเครดิตให้กับทีมไทย เพราะว่าพวกเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม เพียงแต่ว่าจุดโทษ คือปัจจัยที่สำคัญในการตัดสินเกมนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์ หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ในศึก AFF Suzuki Cup สองพันยี่สิบ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า ถือว่าไม่เลวเลย ยังคงยินดีกับอาสกาลส์ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมไทยเป็นทีมที่ดีกว่า ทีมไทยจะพบกับเวียดนามในนัดชิงชนะเลิศ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ต้องมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงเพื่อพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้พวกเราสามารถเอาชนะทีมที่แข็งแกร่งได้ในครั้งต่อไป ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ขอบคุณสำหรับความพยายามนะอาสกาลส์ เป็นความพ่ายแพ้ที่เจ็บปวดใจ แต่พวกเราต้องก้าวต่อไปในการแข่งขันนัดสุดท้ายของรายการ และการแข่งขันรายการอื่นๆด้วย หวังว่าจะได้เห็นผู้เล่นเยาวชนได้รับโอกาสมากขึ้นในการเล่นให้กับทีมชาติ เพราะว่าเวลาไม่ได้อยู่เคียงข้างกับผู้เล่นชุดใหญ่ของพวกเรา ซึ่งพวกเขาได้ทุ่มเทอย่างมากมายเพื่อธงชาติและประเทศชาติของพวกเรา ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมามีมุมมองว่า ความล้มเหลวจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น หวังว่าเยาวชนจะหันมาเล่นฟุตบอลแทนที่บาสเกตบอลนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ภูมิใจในตัวพวกคุณนะ ยินดีกับโค้ชจวดด้วยนะ ปรบมือให้เลย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ภูมิใจในตัวพวกคุณ ขอให้โชคดีในครั้งต่อไป มุมมองท่านต่อมาครับ เล่นได้ดีในเกมที่พบกับทีมชาติไทย ซึ่งมีลีกที่ดีที่สุดในอาเซียน ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียว ลองคิดดูสิว่า ถ้าหากพวกเรามีลีกที่พัฒนา มีแฟนบอลที่มากขึ้น มีสิ่งอำนวยความสะดวก และมีการพัฒนาผู้เล่นเยาวชนจะเป็นยังไงนะ ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า การเป่าจุดโทษถือว่าไม่ค่อยดีเลย แต่ก็อย่าหลอกตัวเองไปหน่อยเลย พวกเราสมควรพ่ายแพ้ พวกเขาครองเกมเอาไว้ได้หมดเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ พวกคุณทำได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่เป็นไรนะ เป้าหมายต่อไปของพวกเรา คือการผ่านเข้าไปเล่น รายการ เอ เอฟ ซี Asian Cup สองพันยี่สิบสาม ให้ได้อีกครั้ง มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า บอกตามตรงเลยนะ มันไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น ยังคงทำผลงานได้ดี คอมเมนต์ท่านมาครับ เป็นไปตามคาด กลับมาใหม่ในปีหน้านะ ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า อัสกาวตกต่ำอย่างมากตั้งแต่ปี สองพันสิบ เนื่องจากการพัฒนาฟุตบอลภายในประเทศ และการฝึกฝนที่ไม่ดี การนำผู้เล่นเข้ามาเติมเต็มตามความต้องการ แต่มันไม่ใช่แนวทางที่ยั่งยืนในระยะยาว มุมมองท่านต่อมาครับ คงจะตกรอบอย่างแน่นอน ถ้าหากสิงคโปร์เอาชนะได้ในคืนนี้ กลับมาสู้ใหม่อีกครั้งในปีหน้านะ อัสกาลส์ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า พูดตามตรงเลยว่า ทีมของพวกเราไม่มีวันผ่านเข้ารอบ พวกเราแพ้กับสิงคโปร์และไทย การเอาชนะติมอร์เลสเต เจ็ดศูนย์ มันไม่ได้สำคัญอะไรเลย เพราะว่าทุกทีมก็น่าจะสามารถเอาชนะพวกเขาได้อยู่แล้ว ผู้จัดการทีมและเฮดโค้ชควรจะลาออกไปซะ ถ้าพวกเราต้องการที่จะเป็นแชมป์ในรายการนี้ พวกเราควรจะใช้ สิบเอ็ด ผู้เล่นที่ดีที่สุดในเกมนี้ แต่ตอนนี้พวกเราทำได้แค่นั่งลงและพักผ่อน ลองดูใหม่ในเกมที่พบกับเมียนมานะ พยายามเอาชนะพวกเขาให้ได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ บางทีมันอาจจะถึงเวลาแล้ว ที่จะให้ผู้เล่นเยาวชนมาแทนที่ผู้เล่นชุดนี้ ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมามีมุมมองว่า ว้าว เยี่ยมไปเลยอัสกาลส์ พวกคุณยิงไป สี่ ครั้ง ได้มา หนึ่ง ประตู ขณะที่ทีมไทยยิงไป สิบสี่ ครั้ง ได้มาเพียงแค่ สอง ประตูเท่านั้น คอมเมนต์ท่านมาครับ ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ และขอขอบคุณอัสกาลส์ที่เป็นตัวแทนของพวกเรา ไปแข่งขันในรายการ AFF Suzuki Cup สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ทีมไทยสามารถครองเกมเอาไว้ได้ทั้งหมด แต่ก็ถือว่าไม่เลวเลยนะ มุมมองท่านต่อมาครับ มันเป็นเกมที่พวกคุณสู้กันอย่างเต็มที่แล้ว บินปัดบอลและสไลด์สกัดบอลเพื่อป้องกันการเสียประตูกันอย่างเต็มที่ ช่างเป็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม แต่ก็ไม่สามารถแย่งชัยชนะไปจากทีมไทยได้ พวกเขาคือทีมที่เอาชนะยากจริงๆ ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ผมรู้สึกเกลียดฟอร์มการเล่นในช่วงครึ่งแรกจริงๆ มารานอนและนาซารีได้ลงสนามในนาทีที่ แปดสิบเก้า แล้วก็จุดโทษนั้นด้วย แต่ผมก็ยังคงภาคภูมิใจ กลับมาแข็งแกร่งขึ้นในนัดถัดไปและในรายการอื่นๆนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มันน่าจะเสมอนะ เห็นได้ชัดมากในเกม เป็นการตัดสินจุดโทษที่ผิดมหันต์ แต่มันทำให้ผู้ตัดสินได้รับเงินอยู่บ้าง และมุมมองของชาวฟิลิปปินส์ท่านสุดท้ายกล่าวว่า ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ และขอให้โชคดีในนัดที่เหลือของทัวร์นาเมนต์นะ ถ้าหากไทยและเวียดนามได้เป็นคู่ชิงชนะเลิศ มันคงจะเป็นมหากาพย์ พวกเรายังจำเป็นต้องพัฒนาอีกมาก ก่อนที่จะสามารถเอาชนะทีมไทยได้ ผมหวังว่าพวกเราจะมีระยะห่างที่ใกล้กันมากขึ้น พวกเราจะกลับมาแข็งแกร่งในปีหน้า ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไปได้ สองประตูต่อหนึ่ง ในศึก AFF Suzuki Cup สองพันยี่สิบ กันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า การตัดสินของผู้ตัดสินหลายครั้งส่งผลเสียต่อฟิลิปปินส์ มุมมองท่านต่อมาครับ ดังนั้นเหลือเพียงเวียดนามเท่านั้นที่ยังไม่เสียประตู ทีมที่เหลือควรมาดูเกมรับที่สามารถต่อกรกับทีมที่แข็งแกร่งอย่างญี่ปุ่นและออสเตรเลียได้ คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวสิงคโปร์กล่าวว่า สิงคโปร์และไทยผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศรายการ เอ เอฟ เอฟ Cup เรียบร้อยแล้ว ทั้งสองทีมคืออดีตราชาแห่งอาเซียน ในวงเล็บ แชมป์สี่สมัยและแชมป์ห้าสมัย ยอดเยี่ยมมากทั้งสองทีมเลย ผมคิดว่าเวียดนามจะยังคงเป็นเต็งแชมป์ในรายการนี้ แต่ฟุตบอลไม่มีใครรู้ได้หรอก ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียครับ ไม่มีจุดโทษก็ไม่มีงานเลี้ยง ทีมไทยควรขอบคุณกรรมการนะ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ผมขอทำนายว่า สิงคโปร์ เวียดนาม และอินโดนีเซีย จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ผมมั่นใจอย่างนั้น ขอบคุณ และคอมเมนต์ของชาวอาเซียนท่านสุดท้ายเป็นชาวมาเลเซียครับ ประเทศไทยเล่นฟุตบอลได้อย่างสวยงาม นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์และชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ในศึก AFF Suzuki Cup สองพันยี่สิบ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบโปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมมีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ